สวัสดีครับพี่น้องครับผม พอกันย้ำแรงครับผมทั้งช่องฮอตดีลำเพิ่น Official ครับบุ้ย หิว หิวแล้ว จะมาเปิดเพลงเขาเลย เอาเบื้องหน้าเวทีครับตอนนี้ คืบหน้าคืบหลังคืบซ้ายคืบขวาไปหอดใจแล้ว โอ้ คนนะครับ อันแอดมินมาหาว่า YouTube มี ขัดของมาท่านครับ ไปยังจังไปขัดของกันนี่ เพื่อมาขัดแหขัดสะดุ้งไปยังสัน ลงก่อนครับ โอ้ ครับแม่สวัสดีครับโอ้ ไปไปหากินเขา
มาตามนาจคนได้นี่
มาตามนาเจริญพุ่นสิ
จ้า
เอา
ติดตาม
จ้างว่าเถอะเนาะบัด
มาแต่อำนาจพุ่นน่ะ
อำนาจเจริญ
เอฟซีอำนาจไปได้ดิ
เอฟซีมาจากอำนาจเจริญครับผม
อำนาจเจริญบ่ไปล่ำจักเทียกันมาเบิ่ง
มาแม่เนาะ
อำนาจเจริญก็อุบลบ่ไป
เนาะ
ถือรางวัลที่หนึ่งได้เลยไป
ไปจ้างเลยเด้อแม่เด้อขันถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เดี๋ยวฉลองโบสถ์
สวัสดีครับ
เอฟซีคนนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาจะเปล่าเด้อครับ
เจอพระเอกละ
มันมีประตูทางออกผมขึ้นขึ้นมาตนเท่าไหร่ เดี๋ยวมาหาก็มาบอกผม
โอ้ผมเห็นไอ้นึกว่าแต่ไอ้สิขึ้นไปเทิงเวที
โอ้ย อันนั้นกล้องมันเป็นกล้องอันนะ ใช่นี่ก็ได้ครับ จะไฟแจ้งครับ
อู้มาต่างไกล เจอตัวจริงแล้วใช่ไหม เจอตัวจริงแล้ว แอบฟันคู่มือคู่มือ เอากระเพชร mini heart คือ เอาเหรอ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพอกันย่ำเด็กๆจังหน่อย
คุณลูกหน่อยแจ้งกูหลังว่าปิดเทอมแล้วอยู่ไหนอยู่ มาจากไกลเลยค่ะมาจากวารินบุญ
มาดิ
เออ
ผมมาจากวัน
คนมาตามรินน่ะมาตาม
สามสิบโล
อันนี้อำนาจเจริญอันนี้ว่านี่ป้าด
อำนาจเจริญ แห่งไกลกว่า
วะ
มีกาฬสินธุ์นำได้ครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ใช้กาฬสินธุ์ใช้กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็มา
กาฬสินธุ์ก็มา
กาฬสินธุ์นั่นปูศาสตร์อยู่เมืองพุ่นแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นอยู่
ใช่ล่ะ
กาฬสินธุ์นี่สองร้อยกิโลเด้
โอ้ยมาสร้างมาเถอะเนาะบัดนี้ใช่ล่ะไปหาพี่น้องทางกาฬสินธุ์มึงดู
จักเพิ่นอยู่ทางไหนแต่ว่าผมมาสัมภาษณ์เพิ่น
ขอโทษหลายๆนะครับเด้อ ครับผม แม่อย่าเฝ้ารับก่อนนะแม่เด้อ
มีไทยพี่น้องกาฬสินธุ์นี่
ไหนล่ะ นี่ศาสตร์ไทยกาฬสินธุ์แม่บัดนี้ พี่น้องกาฬสินธุ์กับแม่ครับผม อันข้างหลังบ่แม่นแมันบ่ครับ ข้างหลัง
บ่แม่นนี่เจ้าของศาสตร์เพิ่นยังบ่อยู่
โอ้ข้างหลังศรีสะเกษ แต่ว่าเจ้าของนี่เพิ่นบ่อยู่ โอ้ปักป้ายไปอย่างดีเนาะย่านคนบ่ฮู้จักเนาะ คุณนะ
มาปักแค่ สามโมง
ครับผม เนี่ยครับ คุณนะครับ คือเอาเถอะเนาะเนาะมื้อนี้เนาะ ไปเฮาพี่น้องมาที่นี่ ย่างสัตว์ตัว แอดมินมาหาว่า YouTube มีปัญหาโอ้นี่เราเนี่ยที่ขายดีมาแล้วครับ พัดลมมือถือนี่
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้อง
อยากเย็นหน่อยกับวี่หน่อยครับอยากเย็นหลายกับวี่หลาย <laughs> เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เจ้าของ อันนี้พัดลมมือถือครับ จักบาทนี่ครับคุณแม่
ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทครับผม
พี่น้องยี่สิบบาทเย็นๆนะคะ
ยี่สิบบาทหรือว่าอยากให้หลายก็หันก็ได้ครับผม
จ้า
<laughs> คนไหนอีแม่แล้วลองมาแล้วเย็นเย็นมาแม่ โอ้เย็นอยู่จ้าพนักอีแม่วะ สาธุ ตอนนี้กำลังจวดแล้วครับตอนนี้ เครื่องเสียงมันดังจวด มันมันเพิ่นเริ่มเริ่มเล่นได้บ่แม่นเด้อเครื่องเสียงกำลังดังจวด สวัสดีครับผม คุณแม่อยู่บ้านไหนเนาะครับ
โอ้ย โอ้ยญี่ปุ่นนาบ้านน้องเท่า น้องเธอซิตี้
โอ้อันอยู่ศรีสะเกษเท่านี้สิครับ
ตำบลเมืองน้อยบ้านใต้
ดิน ดินดำน้ำซุ่มกาฬสินธุ์ตัวนั้น
ฮอดดี้
ครับพอดีครับ
ฮอดดี้บอกอุ้ยคือรูปรอเดี๋ยวบาน
หันแล้ว เฮ้ยแม่ผู้นี้เราเบาดีดีตัว
รูปรอนะ
รูปรอเนาะพนเนาะ
สู้สู้สู้พ่ออยู่เฮือนบ่ได้ดอกลูก
เนาะแม่เนาะเฮ้ยจะไหนพออยู่เฮือนก็เป็นที่หนึ่งแหละเนาะ
บ่ล่ำยังก็มีแต่ผู้หุ่นดีรูปรอๆแต่ว่า
โอ้ยแม่มันบ่ได้นอนเนี่ยมันยังขึ้น มันนอนยังมันเว้นเป็นสิละแม่
เออก็บอกอยู่ดอกว่าลำบ่ไกลอยู่เสลภูมิมันไกลกับกันทล่มกับสีเกียรติมันไกลกัน
ครับผม กินข้าวแรงไปหรอครับแม่เนี่ย
กินแล้ว แม่บ่กินแม่มากินลุงยิงแม่ก็อิ่มล่ะ
โอ้ บอกครับแม่ เฮ้ยจะเป็นเบาดีเนาะ
เบิ่งเบิดทุกคนนั่นล่ะว่ามันเบิ่งแต่อุ้งอิงดอก
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆนะครับคุณแม่ขอบคุณครับผมไหลไปหาเลาะก่อน พูดได้หรือมันถือวิดีโอไทยใส่หมวกใส่หยังแท้คือจัง โอ้ยนางเอกจะได้มาบ่คือนางเอกแท้ อาบน้ำไปที่แม่
ขอบคุณค่ะ
อ้าย
อาบน้ำแน่
แสดงว่าอ้ายผู้หายได้อีแม่บ่ขอถ่ายรูปแล้วไม่น่ะ
นั่นนี่เห็นบ่นั่นถอยถอยถอย
นั่น
ที่ซุปเปอร์สตาร์แล้วไปที่นี่
แม่นเห็นว่ากะเดินเนาะ
แม่ระวังกล้องแตกเด้อ
เฮ้ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฟาด กินไปเขา
ที่แล้วมาคลิปลงในเฝ้าแลนมาว่าซั่น
พี่ เขาจะว่ามันเป็นอย่างบางเรื่องคลิป
ว่าหันมันลงมาได้เลย แต่ว่ามันมันโหลดที่หลัง
เห็นแอดมินจมอยู่สั่น
อ้ายเพิ่นรู้จัก
พายแม่เล่าวังหันนี่ไหม
จ้า
อันนี้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยบางหันนี่แม่คือว่าป๋อมแปมน้ำบ่อาบคือวางสั่น
เพิ่นเว้าเองเด้
เอา ไปไปหาเลาะกัน เนี่ยแหล้วเฮ้าพี่น้องครับ ผลการอัน ตื่นเด็กมันก็เป็นสิละอ่าผมนอนอยู่หันถ้าก็ย้ายรถเขามาบางหันนี่ครับ งุ่มเมือดย้ายรถออกไปบางหัน ไปเขาทางเขาอยู่หมองโรงเรียน ทางเขาโรงเรียนนั่น <laughs> ไปเขาไปเขาทางเขาอยู่โรงเรียน อัน ย่ามเพิ่นว่าเอาหยังมาส่งครับเพิ่นนะ เพิ่นว่าบ่บ่ได้มาส่งตัวผมเป็นหมอลำซะหรอก พ่อสวัสดีครับ พ่อหลอดครับ เรารับหน้าที่หลายหน้าที่จักผมสิว่างเลยบ่บ่ได้ไล่แล้วบ่เลยล่ะ
ไล่ บอก
คลิปเครือบนี่ล่ะ
หน้าที่
หน้าที่ครับ เนี่ย
ห้างเที่ยก็รับหน้าผู้หญิงห้างเที่ยก็รับหน้าอัน
เนี่ย บ่เพราะนายเจ้าของนี่ล่ะ
ห้างเที่ยก็รับหน้า เอฟ ซี ฮอดดี้
ครับผม
แล้วเที่ยก็รับหน้า เอฟ ซี พระเอก
ไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
หลายพระเอกเอาเจ้าว่าคอยรับหน้าเนาะรับหน้าที่เนาะ
เขาสิ พอเรารับหน้าที่หลายอย่าง
อ๋อ
ครับ รับหน้าที่หลายอย่างเป็นแน่ทั้งพิธีกรก็มีทั้งเรือเป็นฮอดผู้ภาค เป็นฮอดภาคล่ำภาค ไว้ตัวศิลปิน
บัก
เป็น
ภาษาภาษาลาวเขาเอิ้นบักหยังหรอ
ห่วยห่วยบ้าว่าล่ะ <laughs> กินน้ำไปเขาป่ะ
อืมอืม
ห่วยจะไปหากินอะไรมันสิอ้วน หิวเพื่อนในเดี๋ยวนี้ เขาเขาว่าคลิปโหลดมาได้สินี่
ฮะ
เขาว่าคลิปโหลดมาได้ YouTube มีปัญหาผมก็เลยฝ่ามาไทยนี่
โอ้ใครว่าจะสูบอ่ะ
ไทยเนี่ยมันโหลดมาได้นะ
ไม่ได้ใครจะสูบอ่ะ
โอ้ยคุณน่ะเด็กหน่อยคุณน่ะให้เดี๋ยวนั่งคุยกัน
แจ้งขอโทษสิ
ครับผม แล้วหลันบ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่มี
เดี๋ยวไว้ซ้ำนี้ค่ะ
มื้อนี้บ่มีล่ำถวายเนาะ
ฮะ
มีล่ำถวายนะครับมื้อนี้เพราะว่ามันมันงานวัด
เมื่อนี้มันอยู่ในมันบ่ได้อยู่ในป่า
ครับผม
มันอยู่ในป่าในดงสิได้รับถวายอยู่
ครับผม ถวายเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นสันที
ถวายฮอด
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สาวๆทำอะไรกันหนอ คุณน่ะ มีทั้งสาวหน่อยสาวใหญ่ครับพี่น้องคุณน่ะ ป้าทานังนี่โอ้โห
น้องประเทศดีดีไหม
ยังน่ะเขาโป้งสิเอานกเขาโป้ง เพราะมันเป็นขนมผู้เฒ่าต่อ
โอดหอมมาก
<laughs>
ถ้าได้กินอยู่
เอาขนมผู้เฒ่าผู้ใดซื้อมา
มันได้หลับอยู่มารู้สึกว่าฝากอายไหม
เบิ้ลแล้วเต็มเต็มจากของนางกินงับงับ จับบ่ กินไปเขาตัดอันคืออันนั้นมันได้ละติ
บอ บอเฮ็ดไว้
เอาคือเฮ็ดจังซั่น มาไอ้สิบอกวิธีมันง่ายกว่าหันอีก
เป็นหยัง
สมมุติลองแคปหน้าจอไหม แคปหน้าจอไหมแบบว่าบ่ต้องไปเฮ็ดจังซั่น
อ่า
แคปอันอื่นไหมแคปห่วยบ่แคปเจ้าของไหมเนาะ
อ่า
สมมุติ
อ่า
ปึ๊บเนี่ยมันบ่ กลับกลับขึ้น
อืม
ตัดออกแล้วเขามองเมื่อกี้ที่หนูจะตัดนะ
อืม
เอาไปปึ๊บปึ๊บ
อืม
แก้ไขมันบ่
อันนั้นสิบ่ง่ายกว่าติ
บ่ครับอันนี้ง่ายกว่าสุดแล้วครับแล้วล่ะครับ เดี๋ยวแล้วบันทึกครับจบ
มันก็เข้าหลายแอปเนาะ
บ่อันเดียวกันนั่นแหละให้ว่าสิไปสูตรหน้าสูตรหลังสูตรหน้า
แต่มัน บ่ได้สู้หน้าเด้ว่างหันแคปมันบ่
แคบแล้วก็
แคปมันก็มีอันไหนก็ขึ้น
แคบแล้วก็เร่งเลยบ่โอ้เออเรามากรวดเร็วครับ
เออ แมน
มันจะได้จะไปมักรวดเร็วครับแท้บัดสิมันมีวิธีรีตองรีตอกเลยเนาะ
บ่
ไปไปหากินข้าวก่อนบัดนี้
ค่ะ
ครับแล้วหรอบ่
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่ก๋วยเตี๋ยวปอกไหม
ไม่ใช่ละร้านเด้ ที่ใครอยู่บ่ว่าร้านเมื่อวานนี่เนาะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ข้างหน้าร้านเมื่อวานเนี่ยตีกัน <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมบ๊ายบายครับผม หาหยอกน้องหยอกนุ่งไปเถอะนะครับพี่น้อง